แม่ตีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
ตีเท่าไหร่แล้ว
ตี 1:30
ตี 1:30อ๋อวันดูอะไรอ่ะวันเนี้ย
หืม
ดูอะไรเนี่ย
จะดู เออ นั่นนะ
จะดูอะไรเนี่ย ฮะ ดูอะไรอ่ะ
ดูอันเก่าอะอยากไปสู่ละ
จะดูสนุก
อ่า
แล้วมันมีไหมเนี่ย
แล้วก็เห็นแล้วนั่นน่ะเจอแล้ว
เจออะไรแล้ว
ที่บอล
เจอบอล
อืม
เจอบอลแล้วทำไงอ่ะ
ก็ปล่อยไปที่เจอสนุก
อ๋อหาสนุกไม่เจอ
อืม
แล้วดูรู้เรื่องเหรอเนี่ยบอลเนี่ย
ไม่รู้เรื่องนะสิ
ไม่รู้เรื่อง แล้วไม่นอนเหรอวันเนี้ย
เอาเพิ่งตื่น
ฮะ
เพิ่งตื่น
ตื่น ฉี่ยังอ่ะ
ฉี่แล้ว
ฉี่แล้ว
ฉี่ยังวะ
ฉี่ยัง
ฉี่แล้ว
ฮะ
ฉี่แล้ว
ฉี่แล้วหมายถึงว่าต้องลุกไปเช็ดฉี่หรือ
ยังไม่ฉี่
อ้าวก็ตอบ
ยังไม่ต้อง
ว่า ยังไม่ฉี่สิไม่ใช่บอกฉี่แล้ว อ้าว เจอยังอ่ะสนุกอ่ะ
ยัง
แล้วดูอะไรอยู่เนี่ย
น้ำเงินมือไม้ปั้มเดี๋ยวดูก่อน
ดูไว้ป้าม
อืม
โอ
บาง้ทีมันก็เป็นมวยปั้มก่อนแล้วมันจึงเจอสนุก
งั้นหนูนอนนะ
อืม เนี่ยมวยปั้มเนี่ย
หนูนอนนะ
อืม
แล้วดูแป๊บหนึ่งก็ปิดนะ
อืม เจอสนุกแล้วก็ปิดนะ
จ้า